สวัสดีครับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับก็ อ่าสำหรับแฟนคลับหวยลาวพัฒนาของเจ้ฟองเบียร์นะครับมีอะไรจะไม่ได้ค่อยได้ลงนะครับตรงนี้ไอ้ก็จะลงให้อีกทีนึงแล้วกันนะจันทร์พุธเอ่อจันทร์พุธศุกร์เราต่อไปพยายามลงให้ทุกวัน จันทร์พุธศุกร์นะครับอ่ะ แม่นมากๆนะครับของเอ่อหวยลาวของเจ้ฟองเบียร์นะครับก็เข้านะครับลองดูกันงวดนี้นะครับว่าให้อะไรบ้างนะครับลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบ เก้านะครับเมษายนหกห้านะครับก็เน้นไปที่หนึ่งนะครับให้หนึ่งเลยนะอ่า เน้นที่หนึ่งมีหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์นะครับใครชอบเลขสามตัวนะครับเลือกชมกันได้เลยนะครับผม ถ้าดูนะให้เป็นคลิปนะอืม วันศุกร์เนี่ย เป็นไปได้ที่เป็นหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะหนึ่งเจ็ดนะครับเก้าหนึ่งเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้นะถ้าเกิดดูตามนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวน่าจะออกวันสักสอง สองทุ่มเนาะทุ่มทุ่มสองทุ่มนะครับเดี๋ยวมินจะลงให้ก่อนละกันก็คือใครชื่นชอบนะหรือว่าอยากจัดนะครับก็ เลือกกันไปได้เลยนะครับผมของลาวพัฒนาเจ้ฟองเบียร์นะครับก็แต่ตอนนี้ก็น่าจะกดทันอยู่เดี๋ยวมินรีบลงให้ในช่องอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับลงให้ก่อนนะครับ เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับต่อต่อไปจะลงให้จันทร์พุธศุกร์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เลยนะครับลาวพัฒนานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ